โลโล เออตาย
แล้วพรุ่งนี้เป็นไงเนี่ยพรุ่งนี้ต้องร้องเพลงอ่ะ
พรุ่งนี้ร้องเพลงพรุ่งนี้ เฮ้ยเหมือนกระเทยท่าพระเลยอะ เอ๋
ขาตั้งกล้องใช่ไหม
เอ๋ ไม่อยากรู้ได้หรอ แอบถามหาแต่พระเอก เอ็ม วี เนี่ยเชียว เดี๋ยวเน็ต เดี๋ยวสักหน่อยอะค่ะพี่เคออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ตามมา
มันโทน มันโทนฟ้า
ใช่
หน้าเว็บมันโทนฟ้าว่ะ
อะไรอะ อะไรหรอ
ไม่พี่
วันนี้ลากแก่นเหรอคะ จริงเหรอ
เนทรู้ธีมสยามรัฐยังอ่ะพรุ่งนี้แบบสีอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่บอกว่าให้ใส่สีอะไรค่ะเขาบอกแค่ว่าให้ใส่เสื้อผ้าสวยงาม มันมีธีมด้วยเหรอคะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันอย่าง
แต่อย่างหน้าเว็บเขาว่ามันสีประมาณสีฟ้า
ของโพลิพัทมีสีฟ้าไง
สีฟ้าเหรอคะ
เนี่ยหน้าเว็บเขาประมาณสี
ตาย ไม่มีอะไรที่เป็นสีฟ้าเลย ยาก
แน่ใจ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
เนี่ย โลโก้เขามันออกฟ้านะเงินไงู
ชมพ
ฟ้าดีกว่า
ฟ้าเหรอคะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เวลาเยอะเดี๋ยวลองไปดู อะไรนะพี่เต้
กินน้ำมะนาว
แอ
เสียงเนทมาแบบว่าไอ้นี่มากอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
กินน้ำมะนาวเยอะ
จริงๆแล้วนี่คือเสียงจริงของเนทใช่ป่ะก่อนหน้านี้ไปผ่าตัดมา
ใช่ค่ะ สาขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าเสียงเนสสวยแล้วหน้าเนสสวยกว่า
ไอ้ยา
ลบลบตัดตัดอาย ถึงกล้าพูด ตอนนี้เวลา
ๆสี่ทุ่ม
ดีใช่ไหมคะเลิกงานกันหมดทุกคนแล้วเนาะ
ดีแล้ว
ดีแล้วแหละ
ชอบ
ค่ะ อยู่แฟนดูแฟนเหรอคะ เออเออเออหกเขาเขาพี่เขานัดหกโมงที่ทูแฟนค่ะ แต่ว่าที่งานทุ่มหนึ่ง
ทันเหรอ
ไม่รู้ไม่
รถติดรถติดมากเลยนะ
ไม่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 ปกติเขาปกติเขาจะนัดที่นู่นเจอกันเลยทุ่มหนึ่ง แต่อาจจะร้องประมาณสองทุ่มมั้งคะไม่รู้แต่ไปเจอกันแบบไปรอ
อืมอืม
standby
โหถ้านั้นหกโมงไปถึงสนามหลวงทุ่มหนึ่งนี่ไม่น่าทันอะ
ไม่น่าทันคนละโยชน์เลยใช่ไหมคะกับคุณแฟน
รถมันติดไงแถวนั้นนะอืม
พรุ่งนี้วันอะไรเหรอคะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ศุกร์นี่รถติดอยู่แล้วด้วยอ่ะปกติใช่
วันศุกร์ไง ติดมาก เนาะ กลับแล้วกลับแล้วนะ
แม่สวัสดีครับ
กลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี